มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลินิกพิมรี่พายพบผิดอีกเพียบค่ะ งานเข้าแล้วค่ะ ไม่ได้แค่สั่งปิดคลินิกอย่างเดียวนะคะ กรณีนางสาวพิมรดาพร เบญจวัฒนพัฒน์หรือว่าพิมรี่พายแม่ค้าและก็ยูทูบเบอร์ชื่อดัง เขาแจ้งความกับตำรวจปคบ ถูกสาวสวมรอยเป็นแพทย์หญิงปิยนุชรัตนโกเศศหรือว่าหมอหยกสมัครทำงานที่คลินิก East Q คลินิกของตัวเองนะคะ สาขาห้วยขวาง ความแตกเพราะว่าหมอตัวจริงปรากฏรับผิดชอบขอโทษหมอตัวจริง และลูกค้าที่เสียหาย ตำรวจรู้ตัวหมอปลอม และอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับนะคะ ขณะที่สบสอย.ลุยตรวจสอบปมใช้หมอปลอมฟิลเลอร์เถื่อน ย้ำยังไงเจ้าของคลินิกต้องรับผิดชอบ เพราะมีหน้าที่ตรวจสอบบุคลากรที่เข้ามาทำงาน ตรวจสอบข้อมูลของคลินิก หมอเถื่อนให้บริการลูกค้าตั้งแต่วันที่ 12-14 ธันวาคม มีลูกค้ารับบริการ 12 คนตามที่เสนอข่าวค่ะ ล่าสุดนะคะ 18 ธันวาคม นายสาธิต ปิตุเตชะ รมช.สาธารณสุขนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์ความคืบหน้ากรณี East Q คลินิกเวชกรรม สาขาห้วยขวาง บอกว่าหลังจากวันที่ 17 ธันวาคม เจ้าหน้าที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ลงพื้นที่ East Q คลินิกเวชกรรม สาขาห้วยขวาง เพื่อตรวจสอบข้อมูล ได้สั่งปิดคลินิกให้บริการเฉพาะสาขาดังกล่าวชั่วคราว 30 วัน ในส่วนของเจ้าของสถานพยาบาลจะมีโทษตามกฎหมาย สถานพยาบาลต่อไปที่ปิดเพียงสาขาเดียวเนื่องจากต้องดูจากเหตุที่เกิด ตอนนี้พบปัญหาแค่สาขาเดียว นายแพทย์ธเรศ กรัตนัยระวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวว่ากำลังออกคำสั่งในการสั่งปิดสถานบริการชั่วคราว 30 วัน เป็นไปตามแนวทางหากพบสถานพยาบาลที่มีแพทย์ที่มีใบอนุญาตวิชาชีพหรือหมอเถื่อนเข้ามาทำงานถือว่าไม่ปลอดภัยต่อประชาชน ต้องสั่งปิดชั่วคราวเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง และให้เกิดการปรับปรุงแล้วก็ระมัดระวังมากขึ้น ขณะนี้ที่ผิดแน่นอนก็คือหมอที่แอบอ้างตัวพนักงานสอบสวนกำลังออกหมายจับ เมื่อถามถึงกรณีเจ้าของคลินิกระบุแพทย์จริงที่ประจำอยู่ในคลินิกเป็นผู้รับสมัครงาน หมอแอบอ้าง นายแพทย์ธเรศกล่าวว่าตามกฎหมายคลินิกจะประกอบไปด้วย 1 ผู้รับอนุญาตคล้ายเป็นเจ้าของกิจการเป็นบุคคลทั่วไปหรือว่าบริษัทก็ได้ และผู้ดำเนินการสถานพยาบาลก็คือคลินิกในคลินิกที่มีใบประกอบวิชาแพทย์ ตามแต่ละสาขา คล้ายผู้จัดการทางการแพทย์มีหน้าที่จัดหาให้ผู้บริการที่ถูกต้อง แต่ปรากฏว่ามีหมอเถื่อนในคลินิกเบื้องต้นมีโทษจากการไม่จัดผู้ให้บริการเป็นไปตามมาตรฐานนั้น เป็นความผิดตามพรบสถานพยาบาล 2541 ฐานปล่อยปละละเลยให้บุคคลอื่น ซึ่งไม่ใช่ผู้ประกอบวิชาชีพทำการประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาล ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนที่จะมีส่วนรู้เห็นหรือไม่นั้นต้องรอให้เจ้าพนักงานสอบสวนดำเนินต่อไป เบื้องต้นนั้นตามหลักต้องปิดปรับปรุง 30 วัน ส่วนเจ้าของคลินิกตามพรบสถานพยาบาลยังไม่พบความผิด นอกจากนี้จากการตรวจสอบยังพบความผิดในด้านต่างๆ เช่น คลินิกมีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ใช้สอย โดยไม่ได้รับอนุญาต การโฆษณาที่ผิดกฎหมาย และการไม่แจ้งรายชื่อของแพทย์ ผู้ให้บริการกับผู้อนุญาต จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ